คุณผู้ชมครับช่วงนี้การเมืองในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็กำลังคึกคักนะครับหลายพรรคการเมืองลงพื้นที่หาเสียงกันเป็นรายวันนะครับโดยเมื่อวานนี้ที่จังหวัดยะลาก็มีพรรคประชาธิปัตย์ครับได้เปิดปราศัยหาเสียงโดยนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคก็บอกว่าอ้อนขอพี่น้องชาวจังหวัดยะลานะครับขอสิบสามสสในพื้นที่ชายแดนใต้ครับ เมื่อวานนี้นะครับวันที่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากที่พรรคประชาธิปัตย์มีนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะครับหัวหน้าพรรคและก็นายนิพนธ์บุญญามณีรองหัวหน้าพรรคพร้อมลูกทีมได้เปิดปราศัยใหญ่ที่บริเวณสนามโรงพิธีช้างเผือกเทศบาลนครยะลานะครับพร้อมกับเปิดตัวแนะนำลูกพรรคผู้สมัครสสเขตสามจังหวัดยะลาพร้อมกับเปิดตัวแนะนำลูกพรรคนะผู้สมัครสสทั้งสามเขตของเมืองยะลานะครับโดยประกอบไปด้วยเขตที่หนึ่งนายประสิทธิชัยพงสุวรรณสิรินะครับเขตสองนายอับดุลเลาะห์บูวาเขตสามนายณรงค์ดูดิงพร้อมปราศัยชูยุทธศาสตร์พรรคประชาธิปัตย์สร้างเงินสร้างคนสร้างชาติโดยชูนโยบายหลักเช่น เรียนฟรีถึงปริญญาตรีชมรมผู้สูงอายุรับ สามหมื่น บาททุกหมู่บ้านทุกชุมชนฟรีนมโรงเรียนสามร้อยหกสิบห้าวันธนาคารหมู่บ้านและชุมชนแห่งละสองล้านบาทอินเทอร์เน็ตฟรีหนึ่งล้านจุดทุกหมู่บ้านทุกห้องเรียนนะครับรวมทั้งนโยบายสร้างสันติภาพสู่สันติสุขชายแดนใต้เพื่อนำจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปสู่การพัฒนาและเจริญรุ่งเรืองในอนาคตต่อไปนอกจากนี้ก็ยังได้มีการแสดงจุดยืนสี่จุด ประการแรกยืนหยัดร่วมกับพี่น้องประชาชนสนับสนุนการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข จุดยืนที่สองไม่สนับสนุนการนำศาสนามาเป็นเครื่องมือในการแบ่งแยกทางการเมืองทุกศาสนาต้องอยู่ร่วมกันอย่างสันติเป็นพหุวัฒนธรรมจุดยืนที่สามไม่ต้องการเห็นความรุนแรงเกิดขึ้นกับผู้บริสุทธิ์และจุดยืนที่สี่ยุทธศาสตร์ตาต่อตาฟันต่อฟันกับยาเสพติดต้องไม่มีกัญชาเสรีต้องยกเลิกในจังหวัดชายแดนภาคใต้และประเทศไทยโดยการเปิดเวทีปราศัยเมื่อวานนี้นะครับก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนชาวยะลาออกมาเข้าร่วมรับฟังกันอย่างคึกคักนับหมื่นคนเลยทีเดียวครับ ก็เป็นพื้นที่ของ ฐานเสียงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับยะลาก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีความสำคัญที่หลายพรรคการเมืองต้องการปักธงนะฮะปักธงสสให้ได้ในพื้นที่จังหวัดยะลาครับ